สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวงออนไลน์ ช่อง Siam Inter Hora กับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ดวงหลังสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในโอกาสสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ อาจารย์ขออวยพรให้ปีใหม่ไทยปีนี้เป็นปีแห่งความสุข สมปรารถนา เฮงๆรวยๆปังๆของทุกท่านค่ะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์สำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีมิถุน ส่วนชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ระบุไว้ให้ใน description ข้างล่างคลิปนี้ ก็สามารถพิจารณาคำทำนายนี้ประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มจากภาพรวมดวงชะตาของบุคคลลัคนามิถุน หรือชาวมิถุน ดังต่อไปนี้ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวตนหรือสถานการณ์ที่รายล้อมคุณอยู่ตอนนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Five of Wands ไพ่ห้าไม้เท้า ไพ่ห้าไม้เท้าบ่งบอกถึงการขัดแย้ง คุณอาจจะมีเรื่องปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงานด้วยนะคะ ในจุดนี้ ซึ่งคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามนะคะ ในการที่จะสื่อสารทำความเข้าใจกับทีมงาน หรือบุคคลรอบข้างในที่ทำงานของคุณก็เป็นไปได้ค่ะแล้วงานในที่นี้นะคะ มันก็จะมีสิ่งแวดล้อม หรือมีอิทธิพลต่อคุณในเรื่องของความขัดแย้งที่สร้างปัญหาในเรื่องการงานที่คุณจำเป็นจะต้องหมุนเงิน ถึงแม้ทำงานหนักแต่การเงินรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายไปนะคะ ในช่วงนี้ทำให้คุณมีภาระหนักเลยในเรื่องของการทำมาหากินเพื่อหารายได้มาจุนเจือตัวเองแล้วครอบครัว ดังนั้นเนี่ยมันทำให้คุณมุ่งหวังนะคะ ในตำแหน่งไพ่เนี้ยเอ่อไพ่ได้ไพ่สองถ้วยนะคะ Two of Cups ซึ่งมาคู่กับไพ่ Two of Pentacles หรือสองเหรียญซึ่งคุณจำเป็นต้องหมุนเงินเนี่ยไพ่ Two of Cups บ่งบอกถึงการที่คุณต้องการนะคะ มีความมุ่งหวังในอนาคตเนี่ยอยากจะให้มีคนมายื่นโอกาสมาแลกเปลี่ยนการงานการเงินที่ดีๆของคุณนะคะ หรือเป็นเรื่องของความพึงพอใจก็ได้นะคะ ในเรื่องความรักที่อาจจะมีคนรักคู่ครองเป็นหุ้นส่วนคู่สัญญาเข้ามา เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระทางด้านการเงินที่หนักอึ้งและภาระทางด้านการการงานที่มันมีความขัดแย้งนะคะ คุณอาจจะต้องรอความช่วยเหลือนะคะ การแบ่งปันรับภาระไปช่วยเหลือทำงานมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีคู่ครองคนรักมาช่วยแบ่งปันในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคลี่คลายไปหลังสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะคะ ซึ่ง สภาพแวดล้อมแต่เดิมนะคะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็เป็นคนที่ทำงานหนักอยู่แล้วต้องรับภาระต้องยอมเสียสละทำงานเพื่อผู้อื่นเพื่อคนในครอบครัวด้วยเพื่อคนในที่ทำงานด้วยมันหนักล้าอ่อนล้าเหลือเกินคุณเลยมี การตัดสินใจค่ะในเร็วๆนี้นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยตัดสินใจแล้วที่จะเลือกทางใดทางหนึ่งหาทางออกให้กับชีวิตในเรื่องของการงานและการเงินนะคะซึ่งการตัดสินใจนี้นำไปสู่การแก้การการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินค่ะเพราะไพ่ในตำแหน่งเรื่องของ เอ่อตัวคุณเองเนี่ยนะคะปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาเรื่องการเงินที่การเงินไม่เพียงพอค่ะตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเงินฝืดเคืองค่ะคุณจำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือนะคะมาช่วยคุณให้ได้รับการผ่อนคลายทางด้านสภาพแวดล้อมทางการเงินซึ่งมีนะคะจะมีผู้ใหญ่หรือมีเจ้านายก็ได้นะคะผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยคอยมาช่วยเหลือคุณคอยช่วยแก้ปัญหาทางด้านการเงินให้คุณนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Hierophant เข้ามาช่วยเหลือกับปัญหาของการเงินที่ฝืดเคืองซึ่งการเงินฝืดเคืองเนี่ยได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะ Five of Pentacles เนี่ยมันเหมือนกับคุณช่วยตัวเองไม่ได้แล้วคุณเหมือนกับสภาพที่พิการทางกายและทางใจไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองด้านการเงินได้ดังนั้นต้องขอร้องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะเป็นอาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาก็ได้นะคะผู้ใหญ่ในครอบครัวได้ไพ่ Hierophant เนี่ย คุณก็มีมีคนมาช่วยเหลืออยู่นะคะเพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะอาจจะกลัวอาจจะหวาดวิตกว่าการที่เขาหยิบยื่นนำเสนอข้อข้อเสนอดีๆโอกาสดีๆเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดังที่คุณต้องการนะคะคุณอาจจะเมินเฉยความกลัวในจิตใจคุณว่าการได้รับโอกาสนี้มันอาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรต่าง ต้องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันไหมอะไรเงี้ยทำให้คุณไตร่ตรองแล้วคุณอาจจะในใจลึกๆคุณก็อาจจะไม่ยอมรับนะคะแต่ว่าความกลัวเนี้ยขอให้ลบมันไปซะมันเป็นอคตินะคะในใจของคุณจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเองถ้าเปิดใจรับนะคะการที่ว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้านะคะการที่คุณจะได้รับข้อเสนอด้านการงานดีๆเนี่ยมีนะคะมีผู้ใหญ่นะคะในอนาคตเนี่ยในตำแหน่งนี้เป็นไพ่ King of Wands เนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะผู้นำนะคะที่มีความสามารถทางด้านการงานเนี่ยแหละที่จะนำข้อเสนอดีๆด้านการงานมาให้คุณ ที่ขึ้นมาคู่กันเนี่ยนะคะกับไพ่ Four of Cups เนี่ยคุณอาจจะไม่สบายใจในเรื่องของผู้ใหญ่คนนี้นะคะที่เขาประเมินผลงานคุณคุณอาจจะไม่พึงพอใจในการได้รับการตัดสินหรือประเมินผลงาน ที่อาจจะไม่ได้ดังใจไม่ไม่ตามที่คุณไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังแต่ขอให้คุณเปิดใจนะคะการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าไปอย่างช้าๆเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วผลสรุปจะออกมาดีนะคะได้ไพ่ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เนี่ยนะคะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมองคุณประเมินผลงานคุณอาจจะตามสภาพความสามารถของคุณ แต่คุณสามารถคาดหวังไว้ได้ในอนาคตนะคะ หลังสงกรานต์เนี่ยว่าการงานเนี่ยมันจะมีการพัฒนาต่อยอดไปในทางที่ดีขึ้น เหมือนคุณเป็นอัศวินถือเหรียญ ถือเงินนั่นแหละค่ะ คุณต้องไปแสวงหาการเงินใหม่ๆ คุณต้องเข้าไปต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อทำงานหาเงินมานะคะ การเงินของคุณจะมีการแก้ไขจากผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเงินมาใช้จ่ายได้อย่างเพียงพอมากขึ้น ไม่ต้องห่วงนะคะ ขอเอาใจช่วยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอหยิบไพ่นะคะ เฉพาะเรื่องนะคะ สามใบสำหรับเรื่องการงาน การเงินและความรักนะคะ ไพ่การงานได้ไพ่ reflection ไพ่ reflection หรือ reflect เนี่ยนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องของทำอะไรก็ได้ผลอย่างนั้นนะคะ เหมือนกับเป็นกฎแห่งแรงดึงดูด การที่ว่าจะมีพฤติกรรมในการขยันหมั่นเพียรทำงานใช้จ่ายเงินอย่างไม่สุรุ่ยสุร่าย คุณก็จะมีเงินออมนะคะ มีเงินเก็บเพียงพอต่อไปในอนาคต สำหรับเรื่องการงานเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าคุณขยัน การงานคุณก็จะได้รับการพิจารณาการประเมินผลงานจากผู้ใหญ่ แต่เป็นไปตามที่ต้องการนะคะ เป็นไพ่แห่ง reflection ก็คือมีผลยังไงก็ออกผลมาอย่างนั้นนะคะ เป็นผลเอฟเฟกต์ที่มาตามสภาพแวดล้อมการทำงานของคุณนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเลยที่จะแสดงออกถึงความมุ่งมั่นถึงความตั้งใจความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน แล้วจะปรากฏผลต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่นะคะ ให้เขาระลึกถึงคุณ ให้เขารู้ถึงผลงานของคุณนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับผลตอบสนองที่ดีนะคะ ในการที่อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ด้านการงานเป็นผู้นำเป็นหัวหน้างานก็เป็นไปได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและการตั้งใจทำงานการขยันหมั่นเพียรในการทำงานของคุณค่ะ ต่อไปขอดูเรื่องของการเงิน การเงินได้ไพ่ capacity to love นะคะ การเงินเนี่ยเอ่อเหมือนกับความสามารถในการรัก การรักเนี่ยอาจจะหมายถึงไม่ใช่ความรักในเชิงในแง่ของความรักหนุ่มสาวนะคะ แต่ว่าความสามารถในการที่คุณจะรักตัวเอง คุณที่อยากจะพัฒนาต่อยอดความก้าวหน้าในด้านการงาน เพื่อที่จะมีการเงินใหม่ๆที่ดีนะคะ คุณเป็นคนรักเงินค่ะ คุณอยากจะสะดวกสบายด้านการเงิน แต่ว่าการเงินในครั้งนี้นะคะ คุณต้องมีความสามารถนะคะ มีศักยภาพที่จะทำงานหาเงิน แล้วจะได้การเงินที่ดีตอบสนองกลับมานะคะ เป็น action and reaction เหมือนกันนะคะ ระหว่างการงานกับการเงินนี้นะคะ ต่อไปสุดท้ายแล้วขอดูเรื่องของความรักนะคะ ความรักได้ไพ่อะไรเอ่ย สุดท้ายแล้วได้ไพ่ nurture ค่ะ ความรักนะคะเป็นไพ่ของความรักแบบ ไม่ไม่มุ่งหวังการความรักตอบแทนค่ะเป็นความรักแบบแม่นะคะที่ให้โดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยค่ะรูปพระพิฆเนศนะคะนั่งอยู่บนตักของพระแม่อุมาเทวีนะคะหรือพระแม่ปารวตีเป็นความรักแบบธรรมชาตินะคะความรักของคนในครอบครัวก็ได้นะหรือว่าถ้าเป็นความรักแบบหนุ่มสาวก็เป็นความรักแบบให้นะคะเสียสละโดยไม่มีเงื่อนไขตอบแทนใดๆนะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วคุณจะมีความรักที่เป็นความรักแบบ สดใสร่าเริงมากขึ้นนะคะในอนาคตค่ะจากเดิมที่ความรักเนี่ยมันอาจจะอึมอึมครึมครึมไม่ชัดเจนต่อไปนี้ความรักเนี่ยนะคะมันจะเริ่มเปิดเผยตัวตนมากขึ้นแล้วจะเป็นความรักที่จริงใจต่อกันและกันนะคะในอนาคตค่ะหลังปีใหม่ไทยสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และนั่นคือการพยากรณ์ดวงหลังสงกรานต์ค่ะ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา ดร.ฟอร์จูน กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือที่ Facebook Page สรุดา ฟอร์จูน ค่ะ และหากท่านชอบรายการพยากรณ์ของ Siam Inter Hora นี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ รวมทั้งกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามรายการเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมรายการในครั้งต่อไปนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามการดูดวงออนไลน์ และความรู้สาระดีๆด้านโหราศาสตร์ จากกลุ่มนักพยากรณ์คุณภาพ ได้ที่ Facebook Page Siam Inter Hora ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี Good luck แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ